เอามาเอามาเอาใหม่
อย่าไอ้นี่เหนียงเหนียงมันไอ้นี่เออ
คุณพลอยไม่ต้องดึงเยอะ
เหนียงไปเก่งแล้วจมูกหวานแล้วเหนียงออก เนี่ยสวยแล้วเนี่ย
นะเข้ารอบกันนะ
ตัวสั่นละ ไม่ไหวแล้ว ชุดก็แล้ว
พี่เบล
อืม
อันอ่ะอันนี้ดีพี่เบล
อืม
อ่ามือนี้สวยพี่เบลยกขึ้นมาสวัสดีได้เลย
ตอนนี้ดี โอเคครับระวังเออตอนนี้เบลเบลอย่าพักขาขวานะขาขวาตอนนี้มันดูพอเยอะไปเออโอเคครับ โอเคครับ
อ่ะดีกว่าดีกว่า
กดหน้าได้เลยนี่กดหน้าได้พี่พลอยยิ้มเลย
โอเค
เย้เลยนะ นิ่งมันต้องอยู่ด้านนี้
ไม่ดีเท่า
เออเบลล่าใส่สีนี้สวยนะ ดูศักดิ์สิทธิ์
ยกมือไหว้คนละยกมือไหว้
เหมือนนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวดูแสงทีนึง
ไม่เห็นชายเสื้อด้านหลัง
บีบไหล่บีบไหล่
เออโอเคครับ
อ่า
โอเค
ดีเลยดีเลย
ค่ะตอนนี้ทุกอย่างสวยทุกอย่างสวยแล้ว
ดีเลยค่ะพี่เบลสวยเลย
นี่
อ่ะอย่าเพิ่งยิ้มนะไหว้ให้ได้ก่อนเดี๋ยวค่อยยิ้มนะ
อ่ะคุณพลอยต้องหันตัวทางซ้ายไปนิดนึงครับเออโอเคครับเออนั่นแหละ ป่ะพร้อมหนึ่งสองสามเออมือ
ยิ้มเล ย
โอเคคุณพลอยหันหน้าขวาตัวเองนิดเดียวคุณพลอยขวาเออขวาขวาตัวเองโอเคครับ โอเคครับ
ดีค่ะดีค่ะ
น้องเบลเอาเบลเอามือไปทางซ้ายทางขวาตัวเองนิดนึงครับเอ๊บอ่ะโอเคครับได้เลยป่ะพร้อมครับหนึ่งสองสาม้
ยิ ม
เบลระวังนิ้วก้อยนะครับระวังนิ้วก้อยอ่าโอเคป่ะหนึ่งสองสาม
พี่พลอยทิ้งน้ำหนักไปที่ส้นเท้านะอย่าเอ็นหน้านะ
โอเค เออ
อ่าเอออันนี้ดีอันนี้ดีอันหนักดี
อ่ะโอเคครับ